วันนี้นะคะมีคุณลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าจากร้านเรานะคะ ก็จะเป็นตัวม้านั่ง เอ็ม ดี วัน ตัวนี้ หนึ่ง ตัวพร้อมประกอบนะคะ แล้วก็เป็น ดี บี โฟร์ ตัวนี้ หนึ่ง ตัว ตัวนี้นะคะก็คือปรับระดับได้ ปรับเล่นได้เลย แล้วก็ตัว ดี บี โฟร์ นะคะ ลูกค้ารับไปด้วยกันทั้งหมด สอง ชิ้น ก็คือทางร้านก็อยากจะถามว่าทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อร้านเรานะคะ
ครับ คือทางเราก็เห็นในในโฆษณาทาง Facebook อะนะฮะ ก็เลยดูเรื่องราคาด้วยนะฮะ แล้วก็อยากมาดูสินค้าว่าคุณภาพดีจริงหรือเปล่า แต่พอมาถึงก็โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ <laughs> แล้ววันนี้อยากจะไปใช้ต่างจังหวัดฮะ ก็เลยมาดูไว้ จริงๆสนใจรุ่นหลังนะฮะ เดี๋ยวอนาคตคงต้องมามามาเอาแน่นอน <laughs> แต่ขอใช้คู่นี้ก็ดูก่อนนะ แต่สินค้าดีครับ รับประกันครับ ดูแล้วชอบครับ ถูกใจ
ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Smith Machine เอช จี วัน ของทางเราเหมือนกับพี่ๆสองท่านนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลย เพราะว่าทางร้านเรานะคะ ส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลส่วนต่างจังหวัดนะคะ เราก็จะมีบวกค่าส่งเพิ่มไปนิดหน่อย แต่ว่าทางทีมงานของเรานะคะ จะไปจัดส่งให้ถึงบ้านลูกค้าพร้อมประกอบและติดตั้งเลยค่ะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะที่เข้ามาอุดหนุนในวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ